สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับเซลล์พี่นกที่ช่องขายรถมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าสกลนครกับเซลล์พี่นกค่ะ วันนี้นะคะเซลล์พี่นกจะพาทุกท่านมารู้จักกับรถรุ่นใหม่ล่าสุดของ HONDA นะคะ นั่นคือ New Scoopy Snoopy ค่ะ นี่เลยนะคะ น่ารักน่ารักอยู่ตรงนี้นี่เองนะคะ อันนี้เขาบอกว่าเป็นรุ่น Limited Edition ผลิตมาเพียงแค่ 4,000 คันทั่วประเทศนะคะ เรามาดูกันว่าเขามีความน่ารักตรงไหนบ้าง เริ่มต้นจากด้านหน้าเลยนะคะ เราจะเห็นดีไซน์ด้านหน้า ในส่วนของไฟเนี่ยมันจะเหมือนกับตัว Club 12 นะคะ แต่ว่าให้ในส่วนของเฟรมที่แตกต่างกันนะคะสองฝั่งเนาะ เป็นสติกเกอร์นะคะ ลายออกสีบรอนซ์นะคะ คาดด้วยแถบสีเหลืองนะคะ อันนี้ก็คืออยู่ฝั่งขวา ในส่วนของฝั่งซ้ายนะคะ เขาจะมีสติกเกอร์ที่เป็นตัว Scoopy Snoopy ตัวนี้นะคะ ซึ่งเป็นสติกเกอร์ทรงนูนนะ อันนี้จะไม่ใช่สติกเกอร์แบบแปะธรรมดาธรรมดา ในส่วนของสติกเกอร์นะคะที่ให้มาเนี่ยในรุ่นนี้นะคะยังมีในส่วนของด้านข้างนะคะ บอกเลยว่าแบบสติกเกอร์ของเขาน่ารักมากๆเลยนะคะ สมกับชื่อรุ่นของเขาจริงๆ ก็คือตัวScoopy Snoopy นั่นเองนะคะ อันนี้เราอยู่ฝั่งด้านซ้ายนะคะของตัวรถนะคะ ด้านซ้ายเนี่ยของเขาจะมีสติกเกอร์ที่เป็นตัวการ์ตูนนะคะ ตัว Snoopy นะคะ ก็คือตัวหมาตัวนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นการ์ตูนแบบ 4 ช่องนะคะตัวนี้ ให้ลายการ์ตูนในอิริยาบถต่างๆนะคะ รวมถึงโลโก้ของคำว่า Scoopy นะคะ ก็จะเป็นสติกเกอร์แบบตัวนูนนะคะ เพิ่มความพรีเมียมให้กับตัวรถมากยิ่งขึ้นนะคะ ในส่วนของเครื่องยนต์นะคะ ก็เป็นแบบเครื่องยนต์ ESP นะคะ ก็เหมือนกับตัวที่เป็น Club 12 นะคะ ในรุ่นอื่นๆ ไฟท้ายนะคะ ไฟท้ายให้มาเหมือนกันนะคะ บอกแล้วว่าในเรื่องขององค์ประกอบนะคะ แล้วก็คุณสมบัติเนี่ยของเขาให้มาเหมือนกันนะคะ จะแตกต่างในเรื่องของดีไซน์นะคะ ซึ่งเน้นความน่ารักแล้วก็ความ limited เพิ่มขึ้นนั่นเองอ่ะคราวนี้เรามาอยู่ฝั่งด้านขวาของตัวรถกันนะคะ ฝั่งด้านขวาของตัวรถก็ยังให้มาด้วยคำว่า Scoopy นะคะ ที่เป็นตัวนูนแบบนี้ พร้อมกับด้านนี้นะคะของเขาจะเป็นเจ้าของตัว Snoopy นั่นเองนะคะ นั่นก็คือ charlie Brown นะคะ นี่การ์ตูนน่ารักน่ารักตัวนี้ชื่อ charlie Brown นะคะ จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นคนละฝั่งแบบ แยกกันนะคะฝั่งซ้ายจะเป็นตัว Snoopy นะคะ แล้วก็ฝั่งขวาเป็นตัว charlie Brown พร้อมกับ ตัว การ์ตูนนะคะ ซึ่งมีแบบท่าต่างๆของเขานะคะตัว Scoopy หัวเราะอยู่ Snoopy หัวเราะอยู่นั่นเองนะคะ ก็จะค่อนข้างน่ารักน่ารักสดใส โอเคค่ะ ในส่วนของรถตัว New Scoopy Snoopy นะคะ เขาไม่ได้มีความน่ารักแค่ตัวรถเท่านั้นนะ แต่ว่าเขายังให้มาในหมวกนี้ตัวนี้เลยนะคะ เป็นหมวกคอลเลกชันนะคะ Limited Edition เหมือนกันเนาะ ซึ่งตัวนี้นะคะ ดีไซน์สองฝั่งก็ไม่เหมือนกันนะคะ ฝั่งนี้เขาจะมีคำว่า Scoopy Cross Snoopy นะคะ ส่วนอีกฟากหนึ่งนะคะ ก็จะมีตัว Snoopy นะคะ น่ารักน่ารักโชว์อยู่ที่หมวกด้วยเนาะ อันเนี้ยพิเศษเฉพาะ 4,000 คันที่ทำออกมาเท่านั้นนะคะ นอกจากในเรื่องของความพิเศษในเรื่องของลวดลาย แล้วก็ของแถมที่เป็น limited แล้ว ตัวคุณสมบัติอื่นๆของตัว Scoopy นะคะ ตัวที่เป็น Club 12 ให้มายังไง ตัวนี้ก็ให้มาเด่นไม่แตกต่างกันค่ะ เริ่มตั้งแต่ในส่วนของกุญแจนะคะ กุญแจของตัว Scoopy Snoopy นะคะ ให้กุญแจแบบรีโมทนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ย จะช่วยให้การใช้งานง่ายขึ้นที่สำคัญนะคะของเขาสามารถเซตสัญญาณการขโมยได้นั่นเองนะคะ ก็ช่วยในเรื่องของเพิ่มในเรื่องของความปลอดภัยจากการโจรกรรมต่างๆ ได้ด้วยนะคะ พิเศษมากๆ ในส่วนของU-Box นะคะต่างๆก็ให้มาในไซส์เท่ากัน แล้วก็จะมีในส่วนของด้านหน้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นช่องเสียบแบตเตอรี่นะคะ แบตมือถือเป็นช่องเสียบ USB plus นั่นเองนะคะ ก็ให้มาเหมือนกันไม่ได้มีการตัดทอนอะไรออกไปเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของน้ำหนักตัวรถนะคะ ก็ยังคงแบบน้ำหนักเบาอยู่นะคะ ไม่ถึง100กิโลของเขาจะอยู่ที่ 94 กิโล อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันนะคะอยู่ที่ 55.6 ลิตรนะคะ ส่วน U-Box เนี่ยก็จุได้ถึง 15.4 ลิตรด้วยกัน บอกแล้วว่าคุณสมบัติเด่นๆของเขายังให้มา และก็ที่เด่นอีกอย่างหนึ่งที่ไม่เคยหายไปจาก Scoopy รุ่น Club 12 ก็คือในส่วนของล้อนั่นเอง ซึ่งเป็นยางแบบ tubeless นะคะ ไม่มียางใน พร้อมกับขอบล้อที่มีขนาด 12 นิ้ว เป็นที่มาของ Scoopy Club 12 และก็เขานำมาใส่ในรถรุ่นนี้ Scoopy Snoopy เช่นกัน ทั้งหมดที่เซลล์พี่นกพูดไปนะคะ มาพร้อมกับโปรโมชั่นโดนๆ รับรถเริ่มต้นที่ 0 บาทเท่านั้นนะคะ บอกเลยว่ารับรถเริ่มต้นที่ 0 บาท จองที่ไหน จองสาขาไหนของชาญยนต์ก็ได้ค่ะ จองเพียงแค่ 500 บาท แต่ถ้าไปแล้วไม่เห็นรถอย่าน้อยใจนะ บอกแล้วว่ารุ่นนี้ผลิตแค่ 4,000 คันทั่วประเทศ อยากได้ตัดสินใจให้ไวนิดนึงนะคะ แล้วก็คุณจะได้เป็น 1 ใน 4,000 คนที่ได้ขับค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เซลล์พี่นกต้อง ขออนุญาตลาไปก่อน และถ้าเกิดมีรถรุ่นไหนใหม่ๆมาอีก เดี๋ยวเราจะกลับมาพบกันอีกครั้งค่ะ ไปแล้วค่ะ